สวัสดีครับ ผมนายวศิน ภิรมย์ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ thirteen Minute สิบสาม นาทีที่จะช่วยพลิกโฉมของคุณ ให้มีความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี และไอเดียที่ทันสมัยในการประกอบอาชีพในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ ช่วงส่องจากข้างหลัง สวัสดีครับ วันนี้เรามาแอบส่องข้างหลังนักศึกษาโปรเจกต์ที่เรียนอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมมัลติมีเดียและระบบอินเทอร์เน็ต มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ลองมาดูกันนะครับว่านักศึกษากลุ่มนี้ทำโปรเจกต์อะไรกัน โปรเจกต์นี้อยู่ภายใต้การดูแลของผมเองนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าโปรเจกต์นี้มีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง ที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเครื่อง kinect ของ Xbox สามหกศูนย์ ที่นำมาประยุกต์ใช้เป็นอุปกรณ์รับ Input ของผู้ใช้ในการควบคุมการเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อชมตึกเพชรทั้ง สาม ตึกของมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งนักศึกษากลุ่มนี้ได้มีการปั้นโมเดล สาม มิติ และจำลองตึกเพชรให้ใกล้เคียงของจริงมากที่สุด ซึ่งการจะทำให้โมเดลมีความสวยงามสมจริงนั้นจะต้องประกอบไปด้วย texture ซึ่งก็คือพื้นผิวที่เราใส่ให้กับโมเดลจะต้องมีความใกล้เคียงกับของจริง ไม่ว่าจะเป็นสีสัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ pattern ต่างๆ ที่นำมาใช้ รวมไปถึงการจัดแสงและการ baking ให้แสงติดอยู่กับ texture ก็มีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราขาดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งไป โมเดลสามมิติที่ได้นั้นก็จะไม่เหมือนของจริง เราก็จะต้องมีการประณีตทุกขั้นตอนเพื่อให้ผลงานออกมาใกล้เคียงของจริงมากที่สุด รายละเอียดที่นักศึกษากลุ่มนี้จะต้องทำนั้นมีเยอะมากจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทฤษฎีความรู้ที่จะต้องมาทำรายงานของเล่มโปรเจกต์ แล้วก็จะมีเรื่องของการทำโมเดลตึกสามตึก โมเดลห้องเรียนต่างๆ แล้วก็ในแต่ละชั้นนั้นจะมีรายละเอียดแตกต่างกันค่อนข้างมาก ซึ่งจะต้องใช้คนปั้นโมเดลประมาณ สาม คนเลยนะครับ รวมไปถึงเรื่องของ texture ก็จะมีคนทำ texture อยู่ สอง คน รวมถึงการจัดแสงด้วย นอกจากนั้นก็จะมีโปรแกรมเมอร์ในการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์ kinect เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเดินในโปรแกรมได้อย่าง smooth มีเรื่องของการตรวจสอบการชน มีเรื่องของการสร้างเป็น scene ต่างๆ การเชื่อมโยง scene ต่างๆ โปรเจกต์นี้เลยใช้จำนวนนักศึกษาทั้งหมด หก คนที่มาช่วยกันทำให้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาครับ ซึ่งผมก็คาดหวังให้นักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยรวมตัวกันเปิดบริษัทหลังจากเรียนจบ แต่ก็ได้ทราบว่าไม่มีใครชอบงานทางด้านนี้ เพราะว่าต้องนั่งทำงานหน้าจอคอมพิวเตอร์หลังขดหลังแข็ง เด็กสมัยนี้นักศึกษาสมัยนี้ที่เรียนจบ มีความคาดหวังที่จะทำงานสบายเงินเดือนสูงๆ เราลองไปฟังกันนะครับว่าเขาคิดอะไร และเนี่ยแหละครับที่เป็นปัญหาหนึ่งของวงการวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ของวงการวิศวกรรมมัลติมีเดีย คนที่ทำงานทางด้านนี้เนี่ยจะมีน้อยลง แล้วก็เงินเดือนที่บริษัทต่างๆให้เนี่ย สองหมื่น สามหมื่น บ้าง ซึ่งนักศึกษาที่จบใหม่ สมัยนี้เขาไม่ได้คาดหวังเงินเดือนแค่ สองหมื่น สามหมื่น แล้ว ช่วงสัมภาษณ์เสียวสันหลัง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  <laughs> วันนี้ก็จะพามาแนะนำให้รู้จักกับนักศึกษาปีสี่ที่ใกล้จะจบแล้ว แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อนิกครับ อายุยี่สิบสอง
ใช้คอมพิวเตอร์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสิบสองครับ
แล้วเปลี่ยนคอมพิวเตอร์มากี่ครั้งแล้ว
ประมาณสี่ถึงห้าครั้งครับ
<laughs> เปลี่ยนเยอะนะครับเนี่ย สเปคล่าสุดที่คุณใช้เนี่ย สเปคนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าหมื่นกว่าบาทครับ
ห้าหมื่น อ่าไหนเล่าให้ฟังซิว่ามันเจ๋งยังไงบ้าง
ก็ในสเปคห้าหมื่นนี้เอ่อมี ซี พี ยู สิบสอง หก core สิบสอง thread ซึ่งสามารถใช้ในการทำงานได้รวดเร็วกว่าเครื่องเก่าๆ
เออคุณทำงานเกี่ยวกับอะไรครับตอนนี้
เกี่ยวกับ T ทรี ดี ครับ เกี่ยวกับปั้นโมเดล แต่ตอนนี้จัดแสงอยู่
อ่า
ซึ่งต้องใช้สเปคที่ค่อนข้างสูงพอสมควร
แล้วคิดว่าจบแล้วคุณจะทำงานนี้ต่อไหมครับ
คงไม่ครับเพราะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
เพราะว่าไม่ชอบการนั่งหน้าคอมพิวเตอร์นานๆครับ
อ้าวคุณเรียนมาทางนี้นะครับ แล้วคุณจะไปทำอะไรต่อล่ะครับ
ไปฟรีแลนซ์ครับ ไปถ่ายถ่ายรูปรับถ่ายรูปต่างงานต่างๆครับ พวกงานแต่งอะไรพวกเนี้ยครับ
<laughs> ไม่ตรงสายเลยนะครับ แล้วคาดหวังเงินเดือนเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณเดือนละห้าหมื่นถึงหนึ่งแสนครับ
มันไม่มากไปแล้วครับสำหรับเด็กจบใหม่
ก็คิดว่าน่าจะทำได้ครับ
อืม คุณมีความมั่นใจที่สูงมาก โอเคขอบคุณมากครับ <laughs> คุณ จะไม่ทำเกี่ยวกับ ทรี ดี แล้วคุณจะถ่ายรูปคุณคิดว่ามันจะทำเงินได้เดือนเท่าไหร่
ขั้นต่ำก็ประมาณ สามถึงห้าหมื่นครับ
ทำเงินได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอการถ่ายรูป
ใช่ครับ
อ่าคุณมีไอดอลไหมครับที่เขาเคยทำอาชีพถ่ายรูปแล้วเขาได้เงินประมาณเดือนเท่าไหร่
มีครับมี คนหนึ่ง ชื่อเมย์ เขาทำรายได้เดือนประมาณคือในหนึ่งเดือนเนี่ยเขามีวันหยุดแค่สองถึงสามวัน รายได้เดือนประมาณสามถึงสี่แสนครับ
ถ่ายรูปเนี่ยนะสามถึงสี่แสนเขาไปปล้นธนาคารมาหรือเปล่าแล้วมันหลอกคุณ
ครับ เฉลี่ยครับเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณ ไม่ ไม่เกินสี่แสน
สี่แสน ถ่ายรูปเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โหเขาได้วันแล้วเท่าไหร่ครับ
ก็ต่องานก็ประมาณห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่น
ต่องานห้าหมื่นหกหมื่น
ฝีมือขั้นเทพเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับระดับ ประเทศ ระดับต้นๆของไทยเลยครับ
แล้วคุณนี่ระดับ อันดับเท่าไหร่ของไทยครับ
<laughs> ยังไม่ติดอันดับเลย
<laughs> แล้ว คุณคิดว่าสามหมื่นนี่มันเป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไม่ได้ครับก็ คิดง่ายๆก็คือสมมุติรับงานละห้าพัน หกงานก็สามหมื่นแล้วต่อเดือน
ห้าห้าพันต้องแต่งรูปให้ลูกค้าไหมครับ
แต่งครับ
อืม
แต่ใช้เวลาทำแป๊บเดียว ไม่นาน
ครับ มีคนถ่ายรูปเยอะไหมครับในวงการนี้
โอ้มากมายครับตอนนี้มีคน ที่จบใหม่ๆเนี่ยหันจะมาเป็นช่างภาพอย่างเงี้ยเยอะมาก มีการแข่งขันกันสูงมากในตอนนี้
ครับอ่าแนะนำอุปกรณ์หาเงินของคุณหน่อยครับที่คุณถืออยู่คืออะไรครับ
คือกล้องครับผมใช้ Nikon ดี แปดร้อย ครับ แล้วก็มีเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ แล้วก็เจ็ดสิบสองร้อยแล้วก็ห้าสิบหนึ่งจุดสี่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็ตัวกล้อง กล้องอย่างเดียวก็ เก้าหมื่นเจ็ดครับแล้วก็ ตัวเลนส์ก็ประมาณหกหมื่นหนึ่งครับ
คุณคุณยังเรียนไม่จบเลยนะครับเนี่ยคุณเอาเงินที่ไหนมาซื้อครับ
ผมกู้พ่อแม่ครับบอกขอทำทุนก่อน
อ่าแล้วคุณคิดว่า ภายในกี่เดือนหลังคุณเรียนจบคุณจะคืนทุนครับเนี่ย
ก็เฉลี่ย ก็ประมาณสักปีหนึ่งนะครับ
ปีหนึ่ง
น่าจะได้เริ่มต้นก่อน
คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมากผมยอมรับเลยนะครับ <laughs> ได้ข่าวว่าคุณหาเงินเก่งนี่ ไหนแนะนำตัวซิชื่ออะไรอายุเท่าไหร่
ผมชื่อนัทครับ อายุยี่สิบสองครับ
อายุแค่เนี้ยได้รายได้เดือนเท่าไหร่ครับ
ก็แสนถึงสองแสนได้ครับ
แสนถึงสองแสนคุณโกหกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เลยครับมี statement ให้ดู
โอ้คุณทำงานอะไรครับ
ขายประกันของบริษัทประกันบริษัทหนึ่งครับ
โอ้ได้เป็นแสนเลยแล้วครับทำงานมากี่สิบปีแล้วครับเนี่ยทำตั้งแต่เด็กๆเลยไหมครับ
สองปีครับ
สองปี
โอ้ยอาจารย์
ลูกค้าโทรมาเหรอครับการลูกค้าเข้าเลยนี่เมื่อกี้
เอามาต่อ
<laughs> เฮ้ยมันเป็นไปได้แล้วสองปีได้เป็นแสนคนเขาทำงานกันมาจนเกษียณเขาเงินเดือนยังไม่ถึงแสนเลยนะ
เป็นไปได้ครับ ทุกอาชีพเราต้องขยันครับ ถ้าขยันเราก็สามารถทำเงินเดือนได้เป็นแสนได้ครับ
ฮะแล้วคุณยังเรียนไม่จบถ้าคุณเรียนจบคุณหวังรายได้ปีเท่าไหร่เนี่ยไอ้เดือนเท่าไหร่เนี่ย
ก็เดือนหนึ่งหลักล้านนะครับ
เดือนละล้าน
ห้าแสนถึงล้านอะไรแบบนี้ครับ
คุณ คุณบ้าหรือเปล่าครับ
ก็อาจอาจจะนิดหน่อยครับเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย
ก็เป็นไปได้ครับ ก็คืออาจจะต้องหาคนเข้ามาช่วยเยอะๆครับ จะได้มีเปอร์เซ็นต์เยอะๆด้วย
อ่า ไหนขอดูทัศนคติการหาเงินของคุณหน่อยสิครับไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ
ก็คือความสำเร็จในทุกอาชีพนะครับ ก็ต้องขั้นแรกก็คือรู้จริงในสิ่งที่ทำนะครับ ก็คือต้องศึกษาครับ รู้วิธีทำทำแล้วได้อะไรขึ้นมา ก็คือทำแล้วได้อะไรนี่ก็ได้เงินอยู่แล้วครับ ก็คือถ้ารู้วิธีทำก็อย่างเช่น ไปขายยังไงถึงลูกค้าจะจะซื้อหรือว่าจะชอบชอบที่จะซื้อสินค้าเราเนี่ยทำให้เขารู้ว่าเขาจะได้อะไรด้วย เราจะได้อะไรกลับมา แต่ตอนตอนไปขายเราไม่ต้องไปบอกเขาว่าเราจะได้อะไรกลับมา แต่เราจริงใจกับลูกค้าก็พอครับ
แค่จริงใจแค่เนี้ย
ครับ
เดือนละล้านเลยเหรอครับ
ครับ
คุณนี่ยอดคนเลยนะครับ
ครับคือผมนี่คือถ้าสมมติว่าไปหาลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ารู้จักกันนะครับ ถ้าสมมติว่าลูกค้าซื้อก็ดีครับ ถ้าสมมติว่าเราไปบริการดี ลูกค้าก็จะแนะนำคนมาให้เราอีกครับ
แล้วคุณเรียนจบมาทางด้านคอมนี้คุณไม่ทำแล้วเหรอครับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เนี่ย
อ๋อก็อาจจะใช้เกี่ยวกับด้านคอมเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในด้านการนำเสนองานเกี่ยวกับแบบประกันอะไรแบบนี้ก็
เอาไปทำ present แค่นั้นนะนะ
ก็เป็นไปได้ครับ
โอ้ครับขอบคุณมากครับ หลังจากชมรายการนี้แล้วอย่าเพิ่งไปขายประกันไปถ่ายรูปกันหมดนะครับยังมีไอเดียในการทำงานในการประกอบอาชีพที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีอีกมากสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรง